ปราสาทหินตั้งเรียงรายเฉิดฉายด้วยแสงพระธรรมลำเลอค่า เป็นตำนานที่เล่าขานสืบมา ศูนย์รวมศรัทธา ราศี องค์พระปรางงามเด่นเมื่อต้องแสงดวงสุรีดุจมณีสวรรค์ชั้นพรหม